สวัสดีครับ ทนายพรรค เม่นบางผึ้ง สำนักกฎหมาย STP Inter Law วันนี้ มาอยู่นอกสถานที่ อากาศมันดีก็เลย เอาเป็นว่าถ่ายกันบนม้านั่งริมถนนนี่แล้วกัน เพราะว่าอยู่ในรถมัน อุดอู้มัน บรรยากาศไม่ได้ไหนๆเรามาต่างจังหวัด วันนี้อยู่ที่นครปฐมอยู่สำนักงานที่ดิน จังหวัดนครปฐมมีคดีเกี่ยวกับที่ดินอีกแล้ว ก็เลย ไหนๆก็ไหนๆหยิบเรื่องนี้มาคุยกันซะเลย เรื่อง ภาระจำยอม ทางจำเป็น ที่ดินตาบอด อ่ะมีสามประเด็นนี้ ก็คือหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาแล้ว มาริมถนนนะนะก็เสียงรถเสียงลายนิดหน่อย เรื่องที่ดินตาบอดเนี่ย หลายคนอาจจะไม่รู้คิดว่า มันเป็นที่ดินที่ ไม่ดี มันเป็นที่ดินที่ไม่สามารถออกถนนได้ แล้วอย่างนี้จะซื้อไปทำไมซื้อมาแล้วออกถนนเดินทางเข้าออกไม่ได้ ความจริงแล้วนั้น ผิดนะครับ ที่ดินตาบอดเป็นที่ดินที่ ซื้อได้ ซื้อแล้ว สามารถจะ ขอทางจำเป็นได้ จะเบียดบังขอทางออกทะลุผ่านที่ดินคนอื่นได้ เพราะฉะนั้น วันนี้ที่ผมมาที่ดินจังหวัดนครปฐมเนี่ย ก็มา คัดทะเบียนที่ดินของที่ดินแปลงที่เราจะ ขอทางจำเป็นออกไปสู่ถนนใหญ่ ทางจำเป็นนั้นตามกฎหมายว่าไว้ยังไงบ้าง มาตราหนึ่งสามสี่เก้าประมวลกฎหมายแพ่ง ที่ดินแปลงใด มีที่ดินแปลงอื่นล้อมอยู่จนไม่มีทางออก ทางสาธารณะได้นั้นไซ ท่านว่าเจ้าของที่ดินแปลงนั้นจะผ่านที่ดินซึ่งล้อมอยู่ไปสู่ทางสาธารณะได้ ที่ดินแปลงใดมีทางออกได้ แต่เมื่อต้องข้ามสระบึงหรือทะเลหรือมีที่ชันอันระดับที่ที่ดินกับทางสาธารณะ สูงกว่ากันมากไซ ท่านว่าให้ใช้ความในวรรคต้นบังคับ และวิธีทำทางผ่านนั้น ต้องเลือกให้พอควรแก่ความจำเป็นของผู้มีสิทธิ์จะผ่าน ให้คำนึงถึงที่ดินที่ล้อมอยู่ให้เสียหายแต่น้อยที่สุด ที่จะเป็นไปได้ และถ้าจำเป็นผู้มีสิทธิ์จะผ่านจะสร้างถนนเป็นทางผ่านก็ได้ ทั้งนี้ ผู้มีสิทธิ์จะผ่านต้องให้ค่าตอบแทนแก่เจ้าของที่ดินที่ล้อมอยู่ เพื่อเป็นความเสียหายอันเกิดเหตุแก่เหตุที่ผ่านทางนั้น ที่ผ่านทางนั้นขอโทษครับ อ่าเมื่อกี้เป็นข้อกฎหมายเหมือนจะยาวนิดนึง ผมขมวดให้เข้าใจง่ายๆแล้วกัน เอาภาษาคนพูดกันง่ายๆ สรุปแล้วไอ้ที่ดินตาบอดที่ผมพูดถึงเนี่ยที่ดินที่มันไม่มีทางออกทางสาธารณะหรือถ้ามีทางออกก็ออกได้ยากลำบากมันจะติดคลองติดเนินชันติดบึงติดอะไรก็แล้วแต่มันออกไม่ได้ เราสามารถ ฟ้องที่ดินใกล้เคียงเพื่อขอทางจำยอมออกไปสู่ทางสาธารณะได้ นี่คือข้อกฎหมาย แต่อย่างไรก็ตาม ไม่ใช่ว่าฟ้องซีซัวได้ก็ต้องออกให้ เสียหายกับเจ้าของที่ดินที่เราขอทางจำจำยอมเนี่ยน้อยที่สุดอาจจะตัดขอบที่ดิน หรือว่าดูเป็นทางที่ ไม่ไม่รบกวนการครอบครองที่ดินเขาเกินไป และก็จะทำถนนก็ได้ แต่ ก็สามารถจะให้ความเสียหาย ให้ค่าที่ดินตามสมควร เป็นค่าเสียหายแก่การผ่านทางนั้นๆ สรุปแล้วว่าที่ดินที่ผมรับคดีมาเนี่ย มันเป็นที่ดินตาบอดไหม เล่าเรื่องก่อน ที่ดินนี้เดิมทีเป็นที่ดินแปลงใหญ่แปลงเดียว พี่น้องสามคนครอบครองมาด้วยกัน มันก็มีคนหนึ่งติดถนนใหญ่มันหั่นเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวแต่เป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวที่คนหนึ่งได้ถนนใหญ่ไปเต็มๆอีกสองคน มันอยู่ท้ายที่ดินกลางที่กับท้ายที่อ่ะเห็นภาพนะถนน ที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า แล้วก็หั่นเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวมีถนนใหญ่ตัดเส้นเดียวที่บน ทีนี้ ตอนแรกอยู่กันมาไม่มีปัญหาอะไรมีถนนผ่านด้วยทำถนนให้แปลงที่สองแปลงกลางกับแปลงหลัง สามารถออกไปถนนใหญ่ได้ แต่วันดีคืนร้าย พอไอ้ เราเป็นเจ้าของแปลงที่สามแปลงหลังเลย พอไอ้ เจ้าของรุ่นรุ่นพ่อเนี่ย ตาย ตอนนี้เหลือเมียเมียรับ รับมรดกมาเมียได้ที่ดินผืนนี้มาจาก การจัดการมรดก เป็นภรรยานะ มันเกิด ปิดทางออกทางถนนที่ตัดผ่านเนี่ยมันปิด ไม่ให้ออกทีนี้ที่ดินมันเลยกลายเป็นที่ตาบอด เราก็เลยจะต้องฟ้อง ขอภาระจำยอมตามข้อกฎหมายที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้ ก็คือจะขอให้เปิดทางออกให้ ให้ศาลสั่งเลยถ้าเกิดไม่มาสู้คดีหรือว่าจะคุยกันเรื่องค่าใช้จ่ายค่าเสียหายยังไง ก็ให้ศาลสั่งเลยให้เปิดทางให้ ค่อยว่าทีหลัง ถามว่ายากไหมคดีนี้ ประเด็นมันอยู่ที่ว่า ทางออกที่เราจะ ออกเนี่ยมันต้องเป็นทางที่ เสียหายกับเจ้าของที่ดินคนอื่นน้อยที่สุด ซึ่งแต่เดิมมันก็เป็นทางอยู่แล้ว ตอนนี้เราต้องการให้เปิดที่แล้วก็ตัดโฉนดใหม่ให้เรียบร้อยแค่นั้นเองมันก็เลยค่อนข้างจะง่าย เพราะฉะนั้นที่ดินตาบอดอย่ากลัวที่จะซื้อซื้อได้แต่ ต้องมาทำ ภาระจำยอมขอเปิดทางจำเป็น ขอโทษครับมันคนละเรื่องกัน เปิดทางจำเป็นให้ออกถนนได้มันก็จะไม่กลายเป็นที่ดินตาบอดอีกต่อไป ทีนี้มาพูดถึงทางจำเป็น ทางจำเป็นโทษครับงงจริงๆพูดศัพท์ทางจำเป็นคือ ต้องฟ้องเอาขอเปิดทางจำเป็นแต่ว่าภาระจำยอมคืออะไรภาระจำยอม ภาระจำยอมเป็นศัพท์ทางกฎหมาย ภาระจำยอมเกิดได้สองทางทางแรกก็คือทำนิติกรรมติดกับเจ้าของที่ไปเลยเป็นภาระจำยอมสลัก ที่ดินไปเลยว่าทางเนี้ยเปิด เพื่อเป็นภาระจำยอมทำนิติกรรมนะอีกทางหนึ่งก็คือ ต้อง ครอบครองไอ้ที่ดินที่ผ่านนั่นน่ะ เกินกว่าสิบปี โดยสงบ เปิดเผยอยากเป็นเจ้าของ ลักษณะเดียวกันกับการครอบครองปรปักษ์ พอเกินสิบปีแล้วเราก็สามารถจะนำไปฟ้องศาล ขอทางผ่านเนี้ยเป็นทางจำเป็น เพื่อออกสู่ทาง ขอโทษครับขอศาลเป็นภาระจำยอม เพื่อเปิดทางสู่สาธารณะ ให้สลักกับที่ดินผืนนั้นไปเลยว่ามันเป็นทาง ภาระจำยอม โอเคสรุปแล้วมีสองแบบแบบแรกขอทางจะเป็นแบบที่สองใช้กันมานานแล้วอาจจะตกลงกับเจ้าของที่ ที่ผ่านทางออกไปทำเป็น ทางจะเป็นภาระจำยอมหรือว่า อาจจะครอบครองใช้กันจนครบสิบปีอย่างสงบเปิดเผยอย่างเป็นเจ้าของ ก็นำเรื่องเอาไปยื่นต่อศาลขอเป็น ตัวภาระจำยอมได้เช่นเดียวกัน วันนี้เอาเรื่องที่ดินมาคุยกันเพราะว่ามาทำงานเรื่องนี้พอดี ก็หวังว่าผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จาก คลิปคลิปนี้ไม่มากก็น้อย ก็สุดท้ายเช่นเดิมถ้าชอบคลิปนี้เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็อย่าลืมแวะมาเม้นเรามีที่ดินแบบนี้กันไหมสมควรไหมที่จะเปิดทางให้ในทางที่ไม่ใช่ที่ดินเขา แล้วก็มีคำถามอะไรทิ้งไว้ได้เลยหรือจะแวะทักทายสวัสดีกันก็ได้ สำหรับวันนี้ขออนุญาต สวัสดีครับ